สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับนี่คือชุดสรุป หวยรัฐบาลนะครับประจำวันที่2พฤษภาคม2567นะครับมาช้านิดหนึ่งต้องขออภัยด้วยนะครับผม พยายามนะครับ ลุกขึ้นมาทำตอนเช้าให้เพราะว่าตอน กลางวันกับช่วงเย็นนะครับผมนั่งห้องไม่ได้ร้อนมาก ตรงนี้ลงไป หาตาก อากาศเย็นๆนะครับผมเอามาดูนะครับผลงานของ16ที่ผ่านมานะครับ3ตัวบนหรือว่า3ตัวท้ายรางวัลที่1นะครับ598 2ตัวล่าง79นะครับกลุ่มตัวเด่นนะครับผม หลุดนะครับแล้วก็ ตัวคัดเด่นหลุดเช่นกัน นะครับ ทางนั้นทางนี้ชุด2ตัวนะครับผม จับมา8ชุดนะครับใช้9กับ6เป็นตัวจับ นะครับผมจะมี60 65 62 67นะครับ90 95 92 97ติ๊กมาทั้งหมด5ชุดนะครับเข้าไป1ตัวก็คือ2ตัวล่างนะครับผม79นั่นคือผลงานนะครับ ของงวดที่ผ่านมานะครับผม16เมษายนมาดูกันนี้นะครับ ผมตัดนะครับกลุ่มตัวเลขเด่นออกไปนะครับผมชั่วคราวนะครับผมจะลงแค่ตัวคัดเด่นให้ นะครับเพราะฉะนั้นตัวคัดเด่นนะครับก็จะมี2ตัวนะครับผม2ตัว2กับ0นะครับ ชุด2ตัวที่จับไว้ก็ใช้2กับ0นี่แหละนะครับผมเป็นตัวจับ8ชุดนะครับ วันนี้มี8ชุดนะครับคัด2กับเด่น คู่จับนะครับผมก็จับตาไปที่7294 7294เป็นคู่จับตัวที่น่าสนใจ3ตัวนี้นะครับผม นี่คือนะครับชุดสรุปนะครับในส่วนของ รัฐบาลนะครับสำหรับวันที่2พฤษภาคม257ก็ลองพิจารณากันดูนะครับผมมาช้านิดหนึ่งต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับว่าจะเข้าเมืองงวดที่ผ่านมาหรือเปล่านะครับผมฝากไว้เป็นแนวทางกัน ประมาณนี้นะครับ พบกันใหม่สวัสดีครับผม